คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะพบอิทธิพิชิตโชคกลับมาอีกแล้วนะฮะกับในรายการ Set Answer แบบนี้ทุกคืนวันอังคารนะฮะเวลา 2 ทุ่มท้ายรายการเรามาเจอกันแบบนี้ยังอยู่ที่โรงงานสุพรรณบุรีฮะกับโครงการพาช่างเที่ยวโรงงานของสาขารามคำแหงนะฮะโดยผอ.พรชัยสินธุเจริญของเรานั่นเองและตอนนี้นะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนไปสู่เกมอื่นมีเกมคั่นเวลาแต่เป็นเกมคั่นเวลาที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดมากนะฮะและผู้กล้าของเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วฮะพี่มงคลกับน้องกิตติภูมินะฮะและในเกมคุกกี้โรยหน้าขออันเดียวขออันเดียวเมื่อกี้ลองซ้อมกันดูแล้ว
ครับผม
น้องเขาให้นำไปก่อนเราให้นำไปก่อน
อ๋อ
เราเป็นมวยเชิง
ใช่ใช่ใช่
เราจะให้เขาตายใจก่อนนะแล้วพอแข่งจริงเราจะให้เขาชนะไปก่อน เพราะเราเป็นมวยเชิง <laughs> และเราจะไปปล่อยเชิงที่บ้าน <laughs> ไม่ใช่ฮะ
ถูกถูก
อันนี้เราจะเอาจริงแล้ว
เอาจริงเอาจริงผมเอาจริงแล้วนะ
เอาแล้วครับคุณผู้ชมเอาจริงแล้วนะพี่เอาจริงแล้วนะ
จริงแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วฮะคุกกี้โรยหน้ายกเดียวจอดไปครับจับตาดูดีๆฮะว่าใครแล้วพอเข้าปากต้องกินนะฮะต้องกินให้หมดนะครับต้องกินให้หมดดูฮะคุณผู้ชมครับดู มันพลาดไปนิดเดียวสำหรับน้องกิตติภูมิ มัน ขอบอกว่าเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าลงล่องเดิมเป๊ะเลย ที่ซ้อมมาเลยใช่ไหมที่ซ้อมมาเลยแม่รู้สึกยังไงครับน้องกิติพงศ์ครับ เวลาอื่นผมก็ไม่ค่อยอยากคุยกับเขาด้วยนะ มันดีไหมฮะ โอเคเอาอย่างนี้ให้แชมป์เนี่ยเคี้ยวและกลืนให้หมดก่อนนี่พูดรองแชมป์ของเราในฐานะผู้กล้าครับพี่มงคลจากร้านไหนครับพี่โฆษณาเลยฮะ
อ๋อฉลองกรุง26ครับหน้านิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังครับผม
ลาดกระบังใช่ไหมฮะมีบริการอะไรบ้างที่ร้านเราครับ
ครับผม ก็พร้อมติดตั้งและขายด้วยอะไรเงี้ยขายจานขายอะไรทุกอย่าง
เบอร์โทร
0812787502ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้นะฮะและตอนนี้ฮะเรามาคุยกับ The Champion ของเรานะฮะน้องกิติภูมิจากร้านไหนครับ และน้ำก็ไม่มีให้ด้วยนี่คนชนะต้องอดทนนี่จากร้านไหนครับ
SSR Marketing ครับ
SSR Marketing
ครับผม
ตั้งอยู่ที่
หนองจอกหมู่บ้านอมรทรัพย์ซอย12 ฝั่งยาวครับ
นี่นะมีบริการอะไรบ้างฮะร้านเรา
ติดจานดาวเทียมครับ
นะฮะ
บริการหลังการขายครับผม
นะฮะเบอร์โทร
085-345-5889 ครับ
นะฮะแล้วก็อันนี้นะครับที่อยู่ในมือนี้เดี๋ยวให้เอาไปแจกเพื่อนๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวคงจะต้องมอบรางวัลกันตามระเบียบเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีรางวัลให้ผู้กล้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมพิเศษจริงๆฮะส่วนเทปหน้าจะเป็นเกมอะไรและใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลไปติดตามชมกันเองวันนี้พบอินลาไปก่อนพร้อมกับผู้ชมในห้องนี้ทุกท่านสวัสดีครับ